สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ Green Route Good Life กับผมปรัชญาเรครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพบกับผู้คนเรื่องราวและก็สถานที่ที่จะมาร่วมเติมเต็มออกซิเจนให้กับบ้านหลังใหญ่ของเราหลังนี้ครับ
สนับสนุนโดย โตโยต้า
วันนี้ครับเราจะไปไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่ในกรุงเทพมหานครนี่เองหนึ่งในไฮไลท์เนี่ยที่เราตั้งใจที่จะนำมามอบให้กับคุณผู้ชมรายการ Green Route Good Life ประจำวันนี้ก็คือว่าเราคุยกันแล้วเราบอกว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นเมืองที่ใหญ่ เวลาใครที่มองเห็นภาพเนี่ยเขาจะนึกถึงแต่ภาพความแออัด ความวุ่นวายรถติดกันมากมาย คนต้องรอรถเมล์ท่ามกลางฝนตก แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็พยายามที่จะหาอีกหนึ่งแง่มุมนั่นคือแง่มุมที่เรียกได้ว่าเป็นปอดหรือว่าพื้นที่สีเขียวของกรุงเทพมหานครครับวันนี้เราจะเริ่มต้นตั้งแต่ไปร้านปิ่นโต ที่เรียกว่าร้านปิ่นโตใส่ใจเขาใส่ใจจริงๆเพราะว่าคอนเซปต์ของเขาเขาบอกว่าอาหารทุกอย่างเนี่ยที่ใครที่มาผูกปิ่นโตของเขาเนี่ยจะเป็นอาหารที่ออร์แกนิกตั้งแต่ต้นจนจบมีคอร์สต่างๆนานาแต่ผมก็อยากรู้รายละเอียดเข้าไปอีกว่าตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายเขาทำอะไรจนทำให้เขาสามารถมาได้จนถึงวันนี้นะครับและต่อจากร้านปิ่นโตครับเราก็จะมุ่งหน้าต่อไปที่บริเวณสวนรถไฟใครๆไปสวนรถไฟทีก็มักจะไปหอจดหมายเหตุของสมเด็จพระพุทธทาสหรือว่าไปปั่นจักรยานแต่วันนี้เราจะไปอีกแง่มุมหนึ่งเราจะไปดูนกกันที่สวนรถไฟครับพร้อมแล้วเดินทางกันเลยครับ วิถีชีวิตคนเมืองนับวันนั้นเต็มไปด้วยแต่ความเร่งรีบครับอาหารในแต่ละมื้อโดยเฉพาะมื้อกลางวันนั้นก็มีแต่ความรีบร้อนน้อยคนนักที่จะสนใจถึงคุณภาพอาหารหรือโภชนาการในแต่ละมื้อท่ามกลางกระแสเหล่านี้ก็มีคนกลุ่มหนึ่งให้ความสนใจในสิ่งที่ตรงกันข้ามพวกเขามองว่าคุณภาพชีวิตของคนเมืองนั้นควรมาก่อนความเร่งรีบพวกเขาเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมโดยการบริการอาหารปิ่นโตที่เน้นใช้วัตถุดิบคุณภาพดีเพื่อชีวิตที่ดี คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมก็นั่งอยู่กับพี่อ้อมครับเจ้าของร้านใส่ใจนะครับปิ่นโตออร์แกนิกที่จะส่งถึงมือคุณผู้ชมเลยครับพี่อ้อมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยากให้พี่อ้อมช่วยเกริ่นหรือเล่าให้ฟังถึงจุดเริ่มต้นหน่อยว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
อืม ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเมื่อสัก สองสาม ปีก่อนเราก็ใช้ชีวิตเหมือนคนเมืองทั่วไปนะคะ
ครับ
จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเราไปตรวจสุขภาพประจำปีกับสามี แล้วก็พบก้อนเนื้อในตรงลำไส้เขานะคะ
ครับ
เอ่อ ผลปรากฏออกมาว่าเขาเป็นมะเร็ง ซึ่งมันเป็นโรคที่เราเคยรู้สึกว่ามันไกลตัวแล้วก็พูดถึงอายุเราก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ
อืม
เราก็ค่อนข้างที่จะมีความไม่สบายใจในจุดนั้นนะคะ แล้วก็เนื่องจากมะเร็งเขามันเป็นชนิดหายาก เพราะฉะนั้นกว่าเราจะทราบว่าเราจะต้องรักษายังไงเนี่ย มันค่อนข้างใช้เวลาพอสมควร มันก็เป็นช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับตัวเองเยอะ
อืม
ได้คิดว่า เอ๊ะ จริงๆแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเรามีพฤติกรรมที่เหมาะสมหรือยัง นั้นเราก็ใช้เวลาในหนึ่งเดือนนั้นน่ะมานั่งคิดว่า เอ๊ะ เราพฤติกรรมที่เหมาะสมที่เราควรจะปรับเปลี่ยนเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งถามว่าคนทั่วๆไปก็รู้กันทั้งนั้นนะคะว่าพฤติกรรมเพื่อสุขภาพที่ดีคือรับประทานอาหารที่ดี พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกาย เอ่อ ทำสมาธิทั้งหลายเหล่านี้ แต่ด้วยวิถีชีวิตของคนเมืองทำให้ไม่กี่คนนะคะที่จะทำได้ หนึ่งในสองหรือหนึ่งในสี่ข้อเหล่านี้
แค่ทานอาหารในครบห้าหมู่ผมก็ว่าทุกคนบอกว่าทำได้แต่ผมก็ยังไม่เคยเห็นใครที่ทำได้
อ่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ พี่ พี่กับสามีก็คุยกันว่าถึงเวลาละที่เราจะต้องปรับพฤติกรรม
ครับ
ของตัวเองนะคะ ซึ่งหลายๆอย่างในนั้นเนี่ยแน่นอนว่าเจ้าตัวต้องทำเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพักผ่อน เรื่องการออกกำลัง เรื่องการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี แต่เรื่องที่พี่รับมาดูแลเต็มๆก็คือเรื่องของอาหารนะคะ เราก็เริ่มศึกษาจากหลายแหล่งไปหมดเลย ตอนนั้นต้องยอมรับว่าพอเป็นโรคนี้ขึ้นมาเนี่ย ใครๆก็จะหวังดี ก็จะมีข้อมูลหลั่งไหลเข้ามาเต็มไปหมด พี่ก็คิดว่าเราต้องหาข้อมูลให้ดีว่า เอ๊ะ จริงๆแล้ววิธีปฏิบัติจริงๆในการทานอาหารเพื่อที่จะดูแลร่างกายเนี่ย มันต้องเริ่มจากอะไร ซึ่งด้วยความที่พี่เรียนด้านสิ่งแวดล้อมมาด้วย พี่ก็คิดว่ามันต้องเริ่มจากการทานอาหารที่ไม่ปนเปื้อนก่อน เราก็เริ่มรู้แล้วว่า เออ จริงๆแล้วส่วนหนึ่งที่คนเมืองเป็นแบบเนี้ย เพราะว่าอาหารการกินที่เรากินเข้าไปเนี่ย เดี๋ยวนี้มันมีการปนเปื้อนทั้งหมด
ครับ
หายากมาก
ปนเปื้อนในที่นี้คือปนเปื้อนยังไงครับ
ปนเปื้อนในที่นี้คือเริ่มตั้งแต่ยาฆ่าแมลง
ครับ
อ่า ฮอร์โมนเร่ง ผงชูรส สารเติมแต่ง การฉีดนู่นฉีดนี่การตัดต่อพันธุกรรม
ครับ
ทั้งหลายแหล่เหล่านี้อันเนี้ยเป็นเรื่องหนึ่งไม่ต้องพูดถึงว่าพอนำมาปรุงแล้วเราใส่น้ำตาลที่มากเกินไป
อืม
เอ่อเกลือที่มากเกินไปน้ำปลาที่มากเกินไปคือกลายเป็นว่าอาหารที่เราทานอยู่ทุกวันนี้ห่างไกลจากคำว่าธรรมดาและธรรมชาติมากเหลือเกินนะคะพี่ก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วเราเริ่มต้นเนี่ยไม่ต้องเริ่มต้นอะไรมากมายไม่ต้องไม่ต้องไปคิดว่าทานอะไรแล้วมันจะบำรุงอะไรสมุนไพรอะไรขอเริ่มต้นจากการที่หยุดเอาพิษต่างๆเข้าร่างกายก่อนซึ่งที่เล่าไปเมื่อกี้
อืม อืม
ไม่ใช่เรื่องง่าย <laughs> ที่จะทานอาหารที่ในจานนี้แล้วเราบอกว่าไม่มีอะไรที่เป็นโทษกับร่างกาย
ครับ ใช่แต่พี่ออมถ้าเกิดว่านับในแง่ของสมมติว่าฟิลเป็นปัจจุบันเป็นพนักงานออฟฟิศพอเราไปร้านอาหารก็จะมีแต่ผักทอดผักก็ไม่รู้มาจากไหนหมูก็ไม่รู้ว่าเจอฉีดสารเร่งหรือเปล่าปลาก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างและพี่ออมแก้ไขปัญหายังไง
ก็เนี่ยค่ะถึงได้เริ่มต้นจากว่าโอเคจากเดิมที่จริงๆแล้วพื้นฐานพี่เป็นคนชอบทำอาหารแต่อย่างที่บอกด้วยวิถีชีวิตเราก็ไม่ได้ทำเราก็ให้แม่บ้านทำที่คุณฟิลพูดเมื่อกี้ถูกเลยคือกลายเป็นว่าเราต้องการหาอะไรที่มันธรรมดาธรรมดาเนี่ยทำไมมันยากเหมือนงมเข็มในมหาสมุทร
ครับ เออ ครับ ครับ
จนกระทั่งพี่ก็มาค้นพบว่ายังไงยังไงก็คงต้องทำเอง
ครับ
อืมเราก็เริ่มตะเวนออกไปหาวัตถุดิบทั้งหลายแหล่ตามจังหวัดต่างๆอะค่ะด้วยความที่เรารู้จักเครือข่ายเกษตรกรอยู่บ้าง
อืมครับ
รู้จัก คนที่ทำงานด้านสิ่งแวดล้อมอยู่บ้างเราก็เริ่มเอามาลิงก์กันกับเรื่องของอาหาร
ครับ
แล้วก็เราต้องมีทีมงานเพื่อที่จะมาปรุงรสในแบบที่เราคิดว่าใช่
ครับ
นะคะ
อ่ะจุดเริ่มต้นของปิ่นโตใส่ใจ
จุดเริ่มต้นของปิ่นโตใส่ใจก็มาจากการที่พี่บอกว่าโอเคเรื่องของวัตถุดิบเป็นเรื่องหนึ่งกับเรื่องที่สองคือเรื่องของทีมงาน
ครับ มาละ ครับ
ทำอย่างไรพี่ถึงจะมีทีมงานที่พร้อม
อืม
เอ๊ะถ้าเราจ้างทีมงานมา ห้าหก คนแล้วมาทำอาหารให้บ้านเราทานคนเดียวก็ดูไม่ไหวนะ
ใช่
<laughs> อ่ะก็เลยเอ๊ะถ้าเรามีกลุ่มคนที่จะมาทานกับเรา
ครับ ครับ
อ่าเราก็คงจะมีศักยภาพที่จะมีทีมงานที่ดีที่สามารถที่จะตอบโจทย์สิ่งที่เราต้องการได้เต็มรูปแบบ
คือห้าคนนี้ไม่ได้ทำให้เราแต่ทำให้อีกหลายๆคนด้วย
ถูกต้องแล้วก็อย่างที่พี่บอกว่าไม่ใช่ปิ่นโตอย่างเดียวสิ่งที่เราทำมีมากกว่านั้นก็คือเรื่องของการรณรงค์ให้คนหันมาปลูกผัก
ครับ ครับ
มีการจัดกิจกรรมมีหลายสิ่งหลายอย่างเพราะฉะนั้นพี่ก็มองว่า ช่องทางในเรื่องของอาหารเป็นช่องทางหนึ่งที่จะ รณรงค์ให้คนรักสุขภาพให้คนรักสิ่งแวดล้อมแต่มันยังมีหลายอย่างที่ต้องทำ
ครับ
สนับสนุนโดย โตโยต้า
นอกเหนือจากปิ่นโตใส่ใจแล้วเฟิร์นได้ยินมาว่าพี่อ้อมเนี่ยทำเกี่ยวกับสวนผักคนเมืองด้วย
ค่ะ
ตรงนี้คือยังไงครับ
อ่าก็คืออย่างที่พี่บอกว่าปิ่นโตหรืออาหารใส่ใจเนี่ยเป็นแค่ช่องทางหนึ่งที่ทำให้คนหันมาสนใจสุขภาพ
ครับ ครับ
แต่คนกลุ่มนี้ก็เป็นคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้น จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่จริงๆแล้วเขามีศักยภาพที่จะทำอาหารทานเองก็ได้นะคะ หรือกลุ่มเด็กและครอบครัว ซึ่งพี่มองว่าการสร้างจิตสำนึกเป็นเรื่องสำคัญ ก่อนที่คุณจะเปลี่ยนมาทานอาหารแบบนี้ได้ไม่ใช่ว่าใครๆก็ทานได้นะ มันไม่ใช่อาหารที่ทานง่ายนะคะ
มันไม่อร่อยเหรอครับ
มัน มันมันอร่อยในแบบของมันมันอร่อยด้วยรสชาติธรรมดาของเอ่อตัววัตถุดิบ
ครับ
เต็มที่ก็คือเครื่องแกงแบบไทยๆ
ครับ
อ่า
จากจุดเริ่มต้นจนถึงวันนี้ก็เกือบจะสามปีแล้ว ตอนนี้เนี่ยพี่อ้อมมองว่าเราเปลี่ยนความคิดใส่ใจเปลี่ยนความคิดของคนในสังคมเนี่ยมากน้อยขนาดไหนแล้วบ้าง หรือว่าลูกค้าหรือว่าผู้บริโภค
ในสังคมแนวกว้างเนี่ยเอ่อเราคงยังไม่กล้าบอกว่าเราเปลี่ยน ได้เยอะ แต่พี่คิดว่าสื่อเนี่ยมีความสำคัญนะคะ เวลาที่เราออกสื่อในแต่ละครั้งเนี่ยเราจะพบว่าจริงๆแล้วมีคนสนใจเรื่องราวพวกนี้เยอะมาก
ครับ
แต่ถามว่าสนใจจริงแค่ไหน แล้วพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองแค่ไหนเนี่ย อันนี้เป็นคำถามที่อาจจะต้องฝากสื่อไปทำการบ้านต่อนะคะ
ครับ
แต่ในส่วนของใส่ใจเองในสโคปเล็กๆเอ่อลูกค้าหรือกลุ่มคนที่อยู่กับเราเนี่ยค่อนข้างเหนียวแน่น บางคนเราก็สงสัยว่าเขาก็ทานอยู่ได้เนาะแบบเป็นปีๆจากคนที่ไม่เคยรู้จักกันกลายเป็นเพื่อนกันแลกเปลี่ยนกันได้ทุกอย่าง ซึ่งมันค่อนข้างจะเติมเต็มความรู้สึกเรา
ถ้าเกิดว่าคนที่เขาสนใจในเรื่องนี้ และเขาอยากจะเริ่มต้นศึกษา เริ่มอยากที่จะเปลี่ยนไลฟ์สไตล์พี่อ้อมแนะนำยังไงบ้าง
เออจริงๆเดี๋ยวนี้สื่อมีเยอะสื่อมีเยอะไม่ว่าจะเป็นสื่อโทรทัศน์สื่อทีวีสื่อหนังสือหรือว่าเครือข่ายต่างๆที่เริ่มทำงานด้านนี้ค่ะมีเยอะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเริ่มจากตรงนั้นก่อนก็ได้
ครับ
แล้วพอเราเริ่มเข้าใจละเริ่มรู้แล้วว่าตัวเราสนใจในแง่มุมไหน เราก็ค่อยๆเดินหน้าเข้าไปหาคนที่เขาศึกษาหาความรู้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสิ่งหนึ่งที่ที่เครือข่ายนี้น่าอยู่เพราะว่าคนส่วนใหญ่แล้วจะน่ารักจะยินดีแลกเปลี่ยนแล้วก็อยากให้มีคนเข้ามาอยู่ในเครือข่ายร่วมกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอจะมีแนะนำเว็บไซต์หรือว่าเพจ Facebook หรือว่ากลุ่ม community ทางโซเชียลให้หน่อยได้ไหมครับ
จริงๆก็จะมีถ้ากลุ่มที่อ้อมทำงานอยู่ด้วยก็จะเป็นกลุ่มสวนผักคนเมืองก็ได้นะคะกลุ่มเครือข่ายตลาดสีเขียว มูลนิธิชีววิถี กินกินเปลี่ยนโลก
ครับ
เหล่านี้เป็นต้นหรือว่าเวลาที่เขามีจัดนิทรรศการอย่างเช่นใกล้ๆนี้ก็จะมีงาน Green Fair เนี่ย
ครับ
ก็เข้าไปเดินดูเราก็จะได้พบปะกับหน่วยงานที่เขาทำงานด้านนี้อยู่เยอะแยะเป็นการรวมกลุ่มคน
ได้ครับขอบคุณพี่อ้อมนะครับคุณผู้ชมจุดเริ่มต้นนะครับทุกๆอย่างเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนที่โลกหรือมันไม่ได้เปลี่ยนที่สังคมแต่จุดเริ่มต้นทุกอย่างมันเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่อ้อมมากๆครับขอบคุณครับ
ค่ะ
พื้นที่สีเขียวกับการพัฒนาเมืองมักเป็นเส้นขนานซึ่งกันและกันเสมอดังนั้นเมื่อพูดถึงสวนผักกลางเมืองผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเริ่มส่ายหัวแต่ที่ร้านปิ่นโตใส่ใจแห่งนี้ก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของโครงการผักกลางเมืองโครงการที่มีคอร์สฝึกอบรมสำหรับคนเมืองมือใหม่ที่อยากจะเริ่มต้นปลูกผักควรจะเริ่มอย่างไรการดูแลรักษาแบบไร้สารพิษทำได้หรือไม่ที่สำคัญการเริ่มต้นเป็นส่วนหนึ่งของโครงการผักกลางเมืองนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องมีที่เยอะแยะแค่เริ่มต้นจากกระถางสองกระถางก็สามารถช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับเมืองหลวงที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายแห่งนี้ได้แล้วครับ ถึงแล้วครับคุณผู้ชมสวนวชิระเบญจทัศน์หรือว่าสวนรถไฟปูนปูนแห่งนี้นะครับใจกลางกรุงเทพมหานครวิภาวดีรังสิตตรงนี้เราจะมาร่วมกิจกรรมชมนกกลางเมืองกันครับพร้อมแล้วไปเดินทางครับ คุณผู้ชมครับใครจะไปคิดนะครับว่า กิจกรรมดูนกสามารถทำได้ในกรุงเทพมหานครผมกำลังนั่งอยู่กับเป็นอาจารย์ครับที่จะมาให้ความรู้แล้วก็มาพูดคุยถึงเรื่องนี้อาจารย์สุธีจันทร์อาจารย์ธีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะเล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมถึงดูนกในกรุงเทพได้ด้วยครับ
ทำไมถึงดูนกในกรุงเทพได้ด้วย ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องรู้ก่อนนะครับว่ากรุงเทพ ก่อนที่เราจะสร้างเป็นเมืองเนี่ยเดิมเนี่ยก็เป็นที่ราบลุ่มที่น้ำขังบ้างก็มีเป็นทุ่งหญ้าส่วนที่เป็นเนินเนี่ยก็อาจจะมีป่าเบญจพรรณนะครับนั่นคือมีป่าอยู่นะครับนกก็เคยอยู่แล้วคราวนี้ต่อมาเนี่ย เอ่อเราบุกเบิกพื้นที่เพื่อจะทำนานะครับโดยเฉพาะยิ่งในสมัยรัชกาลที่ห้าเราทำนาข้าวนะครับ เราก็ ทำลายป่าคือค่อยๆหมดไปนะครับมีต้นไม้ดั้งเดิมเหลืออยู่บ้างนะครับ แต่ว่าเราก็มีปลูกต้นไม้เพิ่มเติมด้วยนะครับเราอาจจะสร้างสวนสาธารณะนะครับหรืออาจจะมีไร่นะครับเพราะฉะนั้นนกที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ย ส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นนกซึ่ง ปรับตัวเข้ามาอยู่ในพื้นที่โล่งที่มีต้นไม้ขึ้นกระจัดกระจายได้อย่างเช่นนกตีทองนะครับนกพญาไฟเล็ก นกเขาใหญ่นกเขาชวาแบบนี้นะครับคราวนี้ นกอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นนกที่ชอบอยู่พื้นที่โล่งอยู่แล้วนะครับชอบอยู่ตามทุ่งนานกยางเปียนกยางกอกแบบนี้นะครับเพราะนั้นก็จะมีนกอยู่สองส่วนเนี่ยมาอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับ ก็เยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อนกเนี่ยเป็นทรัพยากรเพื่อเพื่อการดูนกเพื่อการท่องเที่ยวเราก็สามารถที่จะดูนกในเมืองได้โดยเฉพาะยิ่งที่ที่จะไปดูนกเนี่ยก็ต้องเป็นสวนสาธารณะต่างๆคือพื้นที่สีเขียวนะครับ
พอมีความเจริญเข้ามาเนี่ยนกที่เป็นพื้นที่เดิมเขาปรับตัวยังไงครับอาจารย์
นกปรับตัวไงเฉพาะชนิดนะครับคือบางชนิดเนี่ยก็สามารถจะปรับตัวอยู่ได้ เอ่อถ้าเกิดแบ่งกลุ่มนกในเมืองก็อาจจะมีสามกลุ่มกลุ่มแรกเนี่ย ปรับตัวอยู่ได้แบบไม่มีต้นไม้ฉันก็อยู่ได้อย่างเช่นนกพิราบป่านกกระจอกบ้านนกเอี้ยงสาริกานะครับส่วนกลุ่มที่สองเนี่ยอยู่ในเมืองได้ แต่ต้องมีต้นไม้บ้างนะครับอย่างเช่นนกเขนบ้านนกปรอดสวนนกกระจิบธรรมดาเพราะฉะนั้นก็จะพบในสวนสาธารณะ
สนับสนุนโดย โตโยต้า
อีกพวกหนึ่งเนี่ย ก็อยู่ในเมืองได้แต่ต้องอยู่ชานเมืองสภาพแวดล้อมต้องดีหน่อยนะครับเพราะนั้นพวกอย่างเช่นนก จิบหญ้าสีเรียบนะครับหรือพวกนก กาน้ำเล็กแบบนี้นะครับก็ต้องอยู่แถวๆชานเมืองแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีอยู่สองสามส่วนตอนนี้สวนสาธารณะเนี่ยถ้ายิ่งเราทำให้ มีต้นไม้เยอะมากเท่าไหร่เนี่ย โอกาสที่นกจะเข้ามาปรับตัวมาอยู่ได้ก็จะมีมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะดูนกในเมืองได้
แสดงว่าหมายความว่าเราแค่มาสวนสาธารณะในกรุงเทพแล้วก็สามารถเจอนกอพยพที่ย้ายมาได้
ใช่นะครับ จุดก็คือว่าต้องทำให้สวนสาธารณะมีสภาพใกล้เคียงกับป่าให้มากที่สุดเพราะฉะนั้นสวนสาธารณะที่อยู่เนี่ยควรต้องปลูกต้นไม้ให้เยอะขึ้นนะครับอาจจะปลูกต้นไม้ที่พืชหางของนกอาจจะปลูกต้นไทรหรืออะไรแบบนี้นะครับคือยิ่งมีต้นไม้เยอะยิ่งดีนะครับ โดยเฉพาะยิ่งแล้วก็บริเวณที่เป็นสระน้ำเนี่ยไม่ควรจะให้น้ำโล่งริมสระควรจะมีพืชน้ำมีอะไรแบบนี้นะครับ
เมื่อกี้เห็นอาจารย์พูดอยู่ว่าคนที่ดูนกเนี่ยหรือทำกิจกรรมเกี่ยวกับธรรมชาติต้องรู้สี่ข้อ
อันนั้นหมายถึงว่าคือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนี่ครับ เขากำหนดไว้ว่าการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ อย่างเช่น การชมธรรมชาติการดูนกการดูผีเสื้อ การล่องแก่งการปีนผาการดำน้ำการชมพันไม้เนี่ยมันคือการท่องเที่ยวเชิงนิเวศเพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกำหนดไว้ว่าการท่องเที่ยวเชิงนิเวศเนี่ยจะต้องประกอบด้วยสี่ข้อข้อหนึ่ง เป็นการท่องเที่ยว ซึ่งเข้าไปสู่ธรรมชาติอันที่สองนะครับการท่องเที่ยวนี้จะต้องให้บุคคลซึ่งอยู่ในธรรมชาติอย่างเช่นชาวเขาในป่าหรืออะไรหรือว่าเจ้าที่ที่ทำงานเกี่ยวกับพิทักษ์ป่ามีส่วนร่วมด้วยนั่นคือว่า ถ้าสมมติเกิดชาวเขาเขามีผลิตภัณฑ์อะไรเราก็ต้องไปช่วยสนับสนุนไปซื้อ เขาก็จะได้อยู่ที่นั่นแล้วอนุรักษ์ด้วยแล้วเขาก็อยู่ได้ด้วยแบบนี้นะครับประการที่สามคือว่าพื้นที่นั้นถ้าเราไปเนี่ยก็ต้องมีการจำกัดเวลาเช่นทุ่งนางพญาที่ทุ่งแสงหลวงเนี่ย ช่วงฤดูฤดูแล้งก็อาจให้คนเข้าไปช่วงฤดูฝนก็อาจจะเข้าไปได้ก็มีช่วงพักหรือแก่งกระจานเนี่ยช่วงที่ฝนตกหนักจะไม่ให้ขึ้นก็พักนะครับหรือว่าอย่างดอยอินทนนท์เนี่ย ช่วงปีใหม่ แต่ละครั้งห้ามเกินหนึ่งร้อยคนอย่างเงี้ยเพื่อเพื่อไม่ให้ธรรมชาติมันถูกทำลายมากเกินไปแล้วก็ต้องรอเวลาให้ฟื้นตัวด้วยแบบนี้นะครับและที่สี่คือว่าคนไปเที่ยว ก็ต้องเกิดความรู้สึกอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมต้องได้ครบสี่ข้อ
สี่ข้อนี่ก็คือการท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่ถูกต้อง
ใช่ใช่
ได้ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ พื้นที่ราบลุ่มภาคกลางของไทยรวมถึงกรุงเทพมหานครนั้นในอดีตเป็นป่าเต็มไปด้วยสัตว์ป่านานาพันธุ์รวมถึงสมันที่สูญพันธุ์ไปแล้วจากอดีตถึงปัจจุบันความเจริญก็รุกคืบคลานไปทั่วส่งผลให้สัตว์บางส่วนหนีเข้าป่าลึกขึ้นหรือสัตว์บางประเภทก็ปรับตนเองเข้าสู่วิถีความเจริญอย่างนกครับ นกจำนวนหนึ่งก็หนีเข้าป่าส่วนนกจำนวนหนึ่งก็ใช้ชีวิตอยู่กลางกรุงกิจกรรมดูนกกลางกรุงก็ได้เกิดขึ้นที่สวนรถไฟเองก็มีการจัดกิจกรรมดูนกเบื้องต้นสำหรับผู้ที่สนใจอยากเริ่มต้นดูนกแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรก็สามารถศึกษาได้ที่พื้นที่สีเขียวอย่างสวนรถไฟแห่งนี้ครับ เหล่าบรรดาผู้เข้าร่วมกิจกรรมดูนกในวันนี้หลังจากอบรมเสร็จก็น่าจะได้พื้นฐานในการสังเกตนิสัยของนกต่างๆในบริเวณสวนรถไฟซึ่งสิ่งที่สำคัญกว่าคือการศึกษาเพิ่มเติมเพื่อต่อยอดความรู้พื้นฐานในวันนี้เปลี่ยนแปลงจากนักดูนกพื้นฐานมาสู่นักดูนกเต็มตัวต่อไปครับซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ได้จากการดูนกไม่ใช่แค่เพียงรู้จักชนิดของนกมากขึ้นแต่เป็นการสร้างจิตสำนึกผูกพันกับทรัพยากรธรรมชาติสร้างจิตสำนึกหวงแหนและรักษาไว้ถึงคนรุ่นหลังครับ สวนวชิระเบญจทัศน์หรือที่นิยมเรียกว่าสวนรถไฟเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่มีทิวทัศน์สวยงามมากที่สุดแห่งหนึ่งใจกลางกรุงเทพมีเนื้อที่มากกว่า สามร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ตั้งอยู่ในเขตจตุจักรในบริเวณใกล้กันก็ยังติดกับสวนสาธารณะอีกสองสวนคือสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์และสวนจตุจักรครับ กิจกรรมในสวนรถไฟก็มีตั้งแต่กิจกรรมศึกษาธรรมชาติอย่างสวนผีเสื้อที่รวบรวมพันธุ์ผีเสื้อหายากนานาชนิดมาไว้ใจกลางเมืองหรือจะปั่นจักรยานเต้นแอโรบิกเล่นฟิตเนสไปจนถึงมาถ่ายรูปเล่นที่นี่มีกิจกรรมไว้ตอบโจทย์ในทุกกลุ่มตั้งแต่วัยรุ่นถึงครอบครัวใครที่มองหาพื้นที่สีเขียวในเมืองสวนรถไฟน่าจะตอบโจทย์หลายๆคนได้เป็นอย่างดีครับ ท่ามกลางเมืองใหญ่ที่มีประชากรนะครับระหว่างวันกว่า สิบ ล้านคนอย่างกรุงเทพมหานครก็ยังมีปอดครับหรือว่าพื้นที่สีเขียวเล็กๆที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากเมืองหลวงมากอย่างสวนรถไฟแห่งนี้ในเขตวิภาวดีรังสิตผมว่าใครนะครับที่ต้องการหาที่ที่พักผ่อนสงบอกสงบใจได้เห็นทุกอย่างที่สีเขียวที่นี่ผมว่าน่าจะเป็นหนึ่งในทางออกที่น่าสนใจมากครับและนี่คือทั้งหมดของ Green Route Good Life ประจำวันนี้คอยติดตามครับว่าครั้งหน้าผมกับรถพลังงานสะอาดคันนี้จะพาคุณผู้ชมไปไหนต่อสำหรับวันนี้ผมและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ